สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Beyond Despair นะครับ Despair ที่แปลว่าความสิ้นหวังนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแนว survival เอาชีวิตรอดนะครับ อ่าจากพวกคล้ายๆกับ กลายพันธุ์นะครับก็ประมาณสัตว์กลายพันธุ์อะไรเงี้ยนะ แล้วก็เป็นขนาดแมปที่ที่กว้างอยู่นะครับ กว้างเอาเรื่อง นะครับ อืม กว้างเยอะเลยแหละ <laughs> แล้วก็เราสามารถเล่น co-op กับเพื่อนได้ด้วยนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ากี่คนนะอาจจะสองหรือว่าสี่ อุ้ย ไฟฟ้าช็อตด้วยครับ แล้วก็ลองสังเกตด้านล่างมุมซ้ายดูแบบมันจะมีหลอดเลือด หลอดน้ำ หลอดความหิว แล้วก็การเต้นของหัวใจเหรอ หัวใจฉันสั่นเมื่อใด เดี๋ยวตรงนั้นมีตึกครับ มีเมือง มีเมือง ขอไปเช็คเมืองก่อนละกันครับ รู้สึกว่าภารกิจแรกนะของเราก็คือต้องหาอาวุธนะ ป้องกันตัวนะครับ แล้วก็ต้องระวังพวกสัตว์ด้วยนะครับ โอเค โอ้ย แหลกนิดๆนะครับ แดกสเปคมากมายนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรวะเนี่ย โรงงานเหรอ โรงปั่นไฟฟ้าอะไรเงี้ย มีของไหม เหมือนจะไม่มีครับ โอเควิ่ง โอ้ย แหลกแหลก ใจเย็นๆสิ โอ้ย ตรงนี้ หลักฐานคาตา เฮ้ย ชิบหายแล้ว ซอมบี้ เดี๋ยว ไม่มีอาวุธ สู้ไม่ได้ ยังเป็นเด็กอ่อนดอย ใจเย็นๆนะบี้ ไม่ว่าจะเป็นบี้หรือตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ปล่อยไปก่อนเถอะ ปล่อยตู้ไปก่อน ขอหาของก่อน โอเคเข้ามาเป็นโคตรมืดเลย โอ้ยเปิดไฟได้นี่หว่า โอเคมีห้องน้ำห้องน้ำ แต่ไม่มีของเข้ามาทำไมวะเนี่ย จุดอับของชีวิตเลยครับ ถ้าเกิดมันวิ่งตามมาด้วย โอเคครับ ไม่มีอะไร อุ้ย ผมแม่ง รกมากครับ ผมยาวนะตอนนี้ บังตา โอเคเอ้ย ตรงนี้มีควันครับ ควันไฟ ไอ้ใจเย็นๆ เป็นปล่องควันครับ เป็นบ้าน อันนี้เป็นทะเลสาบอ่ะเนี่ย ทะเลสาบเป็นน้ำแข็งหมดแล้วครับ น้ำแข็งใช่ไหม คงไม่ใช่เหยียบแล้วน้ำแข็งแตกแล้วตูร่วงลงไป สนุกละงานนี้ โอเค ขอมาเช็คบ้านหลังนี้ก่อน มีอะไรไหม ขอให้มีแล้วกันนะ เดี๋ยวนะ ได้ยินเสียงครับ เองหรือเปล่า เองพูดหรือเปล่า เองพูดนี่ตูวิ่งหนีนะ <laughs> มันไม่ใช่เอเลี่ยนหรือว่ากัมมันตรังสีแหละ มันเป็นผีครับ เฮ้ย open นี่ไง เปิดประตูได้ อ่า มีช็อกโกแลต ไม้ไม้ไม้เก็บไม้ก่อน อ่า เฮ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูรนไม่นิด เอ้ย เอ้ย ทุบ ทุบ ติดนี่ ทุบ
Hello, volunteer.
ทุบ
I hope you found a weapon.
ทุบ กันก่อน กันบล็อก บล็อก
Remember from your our provision bases are not in the best condition.
รอชาร์จ stamina ก่อน มองหน้า มองหน้า
We'll call them
มองหน้า ตบเกลียนแตก
objects which inhabit
อันนี้มาบ่นอะไรงุมงำงุมงำ ก็ประมาณนั้นเพิ่งมาทักอะไรเงี้ย
Water yourself.
กู โดนแดกไปแล้วเนี่ย
A lot of animals on the island, and
อันนี้ของครับเก็บ ก่อน
allowed to hunt anything.
ซึ่งมันก็ craft ของได้นะ
Only all the objects are fully studied.
โอเค หุปาก บ่นอะไรเนี่ย
Stay away from the dangerous ones.
โอเคครับ
Another task you have right now is to get
เมื่อกี้ก็เกือบๆไปแล้ว
three organic samples
เหลือไฟฉายถ่านเริ่มหมด
any creature you find on the island.
เออเช็คของ กดไอนะครับ
Of course,
มี skill ด้วย
you have to kill it first.
มี skill เรื่อง การ craft การต่อสู้
Collect all three, send them in for pneumatic
แล้วก็ survival นะ ครับ นี่นี้กล่อง เฮ้ย มีไม้อีกแล้ว เอาไม้ เอาไม้ อันนี้อะไรเนี่ย เป็นโน้ตครับ โน้ต อันนี้เรดิโอ แล้วก็เหล้านะครับ อืม ตรงนี้ของด้วย ค้นค้น ไม่มีของครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย นี่ไง quest quest แป๊บนึงขอตั้งค่าก่อนครับ ปรับตั้งค่าจนมืดเลยเหรอ พอดีมัวแต่หาอยู่ครับว่าปุ่มไหนวะ หาไม่เจอครับ อ่า แล้วก็ อุ๊ย อะไรอ่ะ วอมแวมวอมแวม มันคืออะไรครับ เข้าไปปุ๊บแล้วจะย้ายมิติอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่ไม่รู้นะครับ แล้วก็ไม่เสี่ยงดีกว่า ไม่กล้าเข้าไปยุ่งครับ ไปหา หาของต่อ โอ้ย วิ่งเร็วใช้ได้เนี่ยเอง แสดงว่าชอบโกย <laughs> เจออะไรนี่โกยใช่ไหมเนี่ย โกยขั้นเทพเลยครับ อืม ตรงนี้เป็นตึกอีกแล้วครับ ขอค้นตึกก่อนนะ ตึกนี้ครับจะมีของครับ อยากเจอปืนมากเลยเนี่ย ซึ่งไม่รู้มีหรือเปล่า เฮ้ย นี่มีของเปิด ซึ่งไอ้ของนี้ก็คืออะไรทั้งนั้นก็ไม่รู้นะครับ รถของเล่นเงี้ย ขวดเปล่าเงี้ย เอามาทำซากกระเบืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เองเจอของอะไรดีๆหน่อยดี ส่วนฐานก็หมดไวซะเหลือเกิน เอ้ย มีศพด้วย หลอนจัง มีถังน้ำมันนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มหนาวครับ หลอดอุณหภูมิเริ่มขึ้น แล้วก็เสียง เสียงซาวแปลกๆอย่างนี้ อุ้ย นี่มึงซอมบี้ประเภทไหนวะเนี่ย ปาอัดหน้ากูด้วย ปาก้อนหินอัดหน้า วิ่งยาวๆเลยครับอย่างนี้ แล้วมันมีเพลงหลอนๆด้วยครับ หลอนแจ้งเตือน โอเค ตรงนี้มีแคมป์ไฟไหมวะ ผมว่าผมเริ่มรู้สึกหนาวครับ หนาวๆร้อนๆไงไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยนี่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 เตาเตา ใช้ได้ปะ เตาใช้ไม่ได้ครับ เอาละมาดูช่องคราฟของครับ นี่มีการทำอาหาร ซึ่งก็ต้องใช้เนื้อนะครับ มันก็แน่นอนอยู่แล้ว แต่เราไม่มีครับ อันนี้อะไรเนี่ย ตะปูแล้วก็ของแอลกอฮอล์ ใช้คราฟอะไรวะเนี่ย โมโนทอกเหรอ ไม่รู้นะครับ ชักจะงงงงงงนิดนิด คราฟของ ทำไมมันคราฟของแต่ไร้สาระอย่างเงี้ยครับ คราฟแคมป์ไฟอะไรเงี้ย ไม่มีเหรอ ไม่มีคราฟแคมป์ไฟครับ หอยหลอดแล้วไง อันนี้ก่อนนะครับ อ่า อัพ skill การต่อสู้ครับ ตอนนี้เริ่มหิวแล้วครับ หิวนิดๆ ยังไม่เป็นไรหรอก แต่เมื่อกี้ซอมบี้แม่งปาหินได้ด้วยครับ มันจะโหดเอาเรื่องอะไรขนาดนั้น เฮ้ยมีการใส่ชุดเกราะด้วยครับ ตรงนี้นะครับ เราอยู่ตรงนี้นะฮะ ทางรถไฟ โอเคต้องวิ่งเข้าป่า วิ่งเข้าป่านี่ สิ้นคิดอย่างแรงเลยครับ น่ากลัวแปลกๆโอเคโอเค วิ่งหลบๆหน่อยโอ้ยนี่ไงกัมมันตรังสีไอแสงบูมบอมบูมบอมเนี่ย <laughs> มันอันตรายครับอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ เฮ้ยตรงนี้บันไดปีนได้เปล่าปีนไม่ได้ วิ่งก่อนนะวิ่งก่อนมันโคตรมืดนะครับพอกลางคืนนี่ก็มืดมืด มองไม่เห็นไอ้กัมมันตรังสีบูมบอมบูมบอมด้วย บูมบอมบูมบอมมันเป็นบูมบอมโอ้ย โอ้ยโคตรหลอน เอ้ยเดี๋ยว stamina ลดโคตรไวกระโดดทีนี่หมดพวกภาพแล้ว เอ้ยกูวิ่งหลบก่อน อย่าพึ่งนะเฮ้ยอันนี้อย่าลุกนะเฮ้ยอย่าลุกนะหัวเบะแน่ๆ ใครเหรอตูนี่แหละหัวเบะ โดนมันปี้ครับโดนมันปี้ ขนของ เนี่ยมันเจออะไรทางนั้นก็ไม่รู้เนี่ย พวกน็อตเงี้ยสกรูเงี้ย นะครับของคราฟของอ่ะ ของที่ใช้ไว้ในการคราฟอะครับ โอเครีบๆค้นเนี่ยเหล็กเศษเหล็ก โอเค เออเก็บเก็บไปก่อนละกันนะครับเพราะไม่มีอะไรให้เก็บ แน่เดี๋ยวค่อยคราฟ โอเคเลื่อยแล้วก็อะไรเนี่ย herb นะครับ herb ที่ฮิวเหรอขอฮิวก่อนได้เปล่า แต่ใช้ไม่ได้ครับ เราต้องกดเอาไว้ตัวเลข เอามาเคี้ยวเล่นอะไรเงี้ย เคี้ยวเล่นไม่ได้เหรอ โอ้ยรู้สึกอะไรครับเนี่ย ตาลายเหรอแป๊บหนึ่งนะครับขอวิ่งก่อน หาของหาของ เฮ้ยแคมป์ไฟเจอแคมป์ไฟครับ แล้วก็ เสียงอย่างนี้ไว้ เฮ้ยอืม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 บล็อกเฮ้ยอืมอืมอืม เอ้ยทุบทุบ ทุบตบเกลียนตบเกลียน เปรี้ย เปรี้ย ตายโอเคปิดไฟฉายก่อนครับเปลือง ของครับของครับ โอ้ยเจอแคมป์ไฟเฮ้ยแต่ว่าเลือดลดลงเรื่อยๆครับรู้สึกว่าจะหนาวใช่ป่ะ อันนี้เป็นเดทเป็นเดท เนี่ยกินได้ป่ะยูสดื่มเลยครับ เพิ่มหลอดน้ำหน่อย มีอีกนี่นี่ไง ยูส คงไม่เมาใช่ไหมเนี่ย <laughs> กินเหล้า กินเหล้าเมาเมาแล้วสู้ซอมบี้ไม่ได้เนี่ยเอ้ยอะไรอะไรอ๋อไอ้บอมแวมบอมแวมเนี่ยครับ อ่าตรงนี้มีตึก เจอตึกก็ต้องค้นตึกก่อนนะครับ สำคัญมาก อาหารเพียบ นี่มันตู้อาหาร ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันลำบากตรงที่ไอไอพวกอาหารเนี่ยนะครับ มันทำมาหน้าตาไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ แครอทนี่ผมนึกว่าดิวโดเนี่ย แม่งมาซะแหลมเชียว <laughs> โอเคขอโอ้ยเดี๋ยวไอ้บมแวมบมแวมนี่มันอยู่ใกล้ๆเลยครับ ขึ้นไปสะกิดสักนิดมันอาจจะระเบิดใส่ครับ โอ้โหอันนี้พอดูออกครับเป็นหนมปังครับหนมปัง โอเค ตรงนี้นะ อันนี้เป็นเหล็ก มีซิก้าด้วยโอ้โหชิลไปไหนเกมนี้ โอเคครับหมดแล้ว มันไม่มีการคราฟแคมป์ไฟหรือไงครับเนี่ย คบเพลิงก็ได้มันจะสว่างกว่านี้นะไอ้คบเพลิงอ่ะ อุ้ยตรงนี้ของเพียบครับของฟาร์มเพียบ อ๋อคลิกเมาส์รัวๆเลยก็ได้ อันนี้อะไรวะเนี่ยมี crowbar เจอ crowbar แล้ว Half-Life ปะล่ะ <laughs> มี crowbar แล้วช่องเก็บของจะเยอะไปไหน มาครับ crowbar crowbar มาครับ ผมเป็น Half-Life แล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่เจอหลอดฮิวเลย หืมสายโทรศัพท์ก็มี เอาไปทำอะไรวะเนี่ย เก็บเอาก๊อก หัวก๊อกก็มีครับ นี่เกมคราฟของใช่ป่ะเนี่ยฮะ นี่อะไรครับเนี่ย อันนี้ของครับมีของตั้งเฉยๆด้วยผมนึกว่ามันมีแต่ให้ค้นในกล่องอะเนี่ย ยีสว่างแล้ว ดีครับกลางคืนนี่แม่งหลอนแล้วอากาศมันเหนื่อยด้วยครับ หลอนแล้วก็มันเหนื่อยง่ายด้วย เอ้ยเช้าแล้วก็ดีครับ ขอแดกก่อนนะ รู้สึกว่าอุณหภูมิจะลดลงนะครับ อันนี้เป็นเตานะครับ เก็บทำไมตั้งสองเตาดรอปไปครับดรอปไป เอ้ยเป็นหม้อพูดผิดพูดผิดเป็นหม้อช่วงนี้เกิดอาการมึนๆนะครับพอดีนอนดึก เอ มันไม่มีของอะไรอย่างเช่นปืนอะไรเงี้ยไม่มีเลยเหรอ ลูกกระสุนหายากก็ได้นะแต่ขอให้มีปืนน่ะ รับรองว่ามันจะโคตร survival เลยครับมีแต่อาวุธทุบงี้มันไม่มันเนี่ยครับ อืม แหลกๆด้วยครับก็เกมนี้โคตรแดกสเปคนะครับ แดกสเปคเยอะใช้ได้ อุ้ยอะไรเนี่ยเพิ่งสังเกต ว่ามันเป็นสัตว์ผมนึกว่าเรือดำน้ำ <laughs> มันตัวอะไรเนี่ย ปลาวาฬเหรอฉลาม น่าจะเป็นสัตว์กลายพันธุ์นะครับน่าจะเป็นวาฬนะวาฬครับ เป็นวาฬกลายพันธุ์นะมาตายบนฝั่งครับเอ้ยนั่นอะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ย ได้ยินเสียงครับตอนเหยียบ มันกรอกแกรกกรอกแกรก ตอนนี้ผมว่าผมเริ่มหนาวแล้วแหละ นะ ภาพหน้าจอเป็นอย่างเงี้ย เอากลับมาเมืองเก่าอีกแล้ว แล้วผมหาแคมป์ไฟยังไม่ได้เลยครับนั่นตัวอะไรครับ อ๋อเป็นเสา ผมหาแคมป์ไฟยังไม่ได้เลยครับเฮ้ยตรงนี้ค้นได้แหมเกือบพลาดดีที่กลับมาเนี่ย นะ แอปเปิลเน่า <laughs> เก็บไว้เป็นทางเลือกสุดท้ายครับไว้ค่อยเด็ก เฮ้ยเสียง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 นี้ เสียงนี้ เอ้ย เอ้ยทุบ เอ้ย เฮ้ยเอ้ยรู้สึกว่า crowbar จะแรงกว่านิดหน่อย แรงกว่าไม้ครับ โอเค โอ้ยแล้วมันแหลกนะครับเกมนี้ อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย เกมแดกสเปคนะครับ ต้องเข้าใจผมหาแคมป์ไฟยังไม่เจอเลยครับ Early Gameplay อ๋อเป็นตัว Early นะครับมันไม่ใช่ Alpha ซะด้วยซ้ำเนี่ย อืม อืมเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยตูมีสเต็ปแล้วนะเฮ้ย เอ้ยตีตูดตีตูดตีซ้ำ <laughs> ตีตูดซ้ำ โอ้ยกลับมาที่เก่าอีกแล้ว พอดีว่าผมไม่กล้าเข้าไปในลึกๆนะครับมันมีตัวอะไรแปลกๆด้วยครับที่มันแตกต่าง จากตัวธรรมดาครับ แล้วมันคราฟแคมป์ไฟไม่ได้เลยครับเนี่ย นี่ skill สามารถอัพเพิ่มได้แล้วเอาการต่อสู้ดีกว่า นะการต่อสู้แล้วก็กด F เพื่อ confirm นะครับ ต้องกด confirm ด้วยแฮะ อันนี้ stock การเก็บของได้ห้าสิบกิโลกรัม กด F yes อันนี้น่าจะเป็น stamina ใช่ป่ะ อันนี้ก็คือบอกแน่นอนนะว่าเลือดเราเหลือเท่าไหร่ ค่าความหิวเหลือเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับบอกแน่นอน ซึ่งตอนนี้ค่าความหนาวเหลือสามสิบสองแล้วสามสิบเอ็ดแล้วก็ลดอย่างรวดเร็วแล้วกูจะมาบ่นอะไรเนี่ยหาแคมป์ไฟเนี่ย แป๊บนึงครับขอกดดู map เราอยู่ตรงนี้ครับอันนี้แคมป์ไฟมันบอกอยู่เฮ้ยเถิดเราวิ่ง เลียบชายฝั่งไปฝั่งไหนวะฝั่งซ้ายใช่ปะ เราก็จะเจอแคมป์ไฟครับ นะครับต้องพักพิงก่อนนะพักพิงก่อน ว่าแต่วิ่งนี่อุณหภูมิมันจะไม่ลดลงบ้างเลยเหรอ มันน่าจะเหมือนไอซ์นะเกมไอซ์อะแบบว่าวิ่งไปเรื่อยๆแล้วมันจะเหนื่อยด้วยครับ พอเหนื่อยปุ๊บแล้วก็อุณหภูมิในร่างกายจะลดลงครับโคตรสมจริง นะวิ่ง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 เร็ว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  ก่อนจะหนาวตาย ไหนวะ ยังไม่ถึงครับ เหมือนจะไกลด้วยเนี่ย map มันจะดูถึงมันจะดูเล็กนะครับ map เนี่ยแต่ว่ามันก็กว้างอยู่นะ จากการที่ผมวิ่งขนาดนี้แล้วเพิ่งจะมาได้แค่นี้เอง เอ้ยกว้างหรือเปล่าวะ ไม่รู้นะครับวิ่งวิ่งไปก่อน จะถึงแล้วอีกนิดเดียวอดทนไว้ตรงนี้อยู่ใกล้สุดแล้วนะครับ กับข้างบน เดี๋ยวค่อยไปข้างบนครับขอมาตรงนี้ก่อน ฉันหนาวตรงนี้หรือเปล่าวะในท่อเนี่ย
Not so warm in here.
ในท่อหรือเปล่าวะ <laughs> คงไม่ใช่มั้งเพราะมันอยู่บนฝั่งโอ้โหกัมมันตรังสีดักหน้าครับ ดักอะไรตรงนี้เนี่ยฮะเฮ้ยต้องวิ่ง เย้ ซอมบี้อะซอมบี้ เอาดิ ทุบไปหัวแบะก่อนก็ได้อือมีแต่ตัวหน้าซ้ำๆร่างโคลนหรือไงวะเนี่ยฮะ ฮะ เป็นโรคตาแดงด้วยหรือไง โอเคยังมีเวลาค้นครับค้นค้นเร็วเร็วเก็บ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  ไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง ลงล่างแคมป์ไฟอยู่ข้างล่าง หวังว่าคงไม่ต้องหาไม้ขีดอีก <laughs> หรือว่าไฟแช็กถ้าเกิดต้องหาเนี่ยกูตายครับกูตายเลย ตายแน่แท้ เพราะยังไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่าผมมีไม้ขีดแล้วครับ เฮ้ยไม่ต้องเว้ยมันจุดให้ อ๋อเฮ้อโอ้ยโอ้อบอุ่นเหลือเกินอ่ะ
Oh, my legs are killing me already.
กล่องมีของไหม มีครับ ผมว่ากล่องตรงนี้มันน่าจะเป็นจุดเก็บของหรือเปล่า เออ ขอพักใจให้หายเหนื่อยก่อนนะ โอเคผมสำหรับเกม Beyond Despair Despair หรือเปล่าวะ นะครับ Despair นะครับ นะครับสำหรับ part นี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะครับ